ไมเคิลเบย์จะหวนกลับสู่แฟรนไชส์ Transformers อีกครั้ง ถามจริง คือเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยทาง Deadline เขาได้มีการรายงานครับว่าป๋าไมเคิลเบย์แกได้ถอนตัวออกจากโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่อง Fast and Loose ของ Netflix ที่มีวิลสมิธแสดงนำครับ เนื่องจากว่าทั้งป๋าเบย์และวิลสมิธเนี่ยมีแนวทางในการทำหนังไม่ตรงกัน คือป๋าเบย์เนี่ยแกอยากให้หนังเน้นไปที่แอคชั่นจริงจังเลย แต่วิลสมิธเนี่ยอยากให้หนังเน้นไปที่ความ comedy มากกว่า สุดท้ายป๋าเบย์แกก็เลยถอนตัวออกจากโปรเจกต์ ซึ่งเอาจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วนะครับ สมัยโน้นตอนที่ทำหนัง Bad Boy ภาคหนึ่งกับภาคสองอ่ะ แต่โอเค พอไมเคิลเบย์ถอนตัวออกมาแล้ว แกก็เลยหันไปเจรจากับพาราเมาเพื่อที่จะหวนกลับสู่แฟรนไชส์ Transformer อีกครั้ง แถมเป็นการพูดคุยกันถึงการทำ Transformer ภาคใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่ภาคต่อ ซึ่งผมเห็นด้วยนะ ถ้าจะยกเครื่องใหม่ทั้งหมด ขอมือเขียนบทดีๆแล้วกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ไมเคิลเบย์แกเคยกำกับ Transformer เอาไว้ ห้า ภาคใช่ไหมครับ แล้วทั้ง ห้า ภาคเนี่ยทำเงินรวมกันสูงกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ ซึ่ง Transformer ภาค หนึ่ง ถึงภาค สี่ เนี่ยผมโอเคนะ ผม enjoy กับมัน แต่ภาค ห้า เนี่ยไม่ไหว ดูแบบเอามันยังรู้สึกหงุดหงิดเลย โดยปัจจุบัน Paramount มีโปรเจกต์เกี่ยวกับ Transformer มากถึง ห้า เรื่องที่กำลังพัฒนาอยู่ เช่นภาคที่เป็นการ crossover กับ จี ไอ. Joe หรือโปรเจกต์ Transformer ของจอร์จคูลี่ผู้กำกับจากหนัง Transformer วันนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดว่าการกลับมาของไมเคิลเบย์เนี่ยมันจะทำให้ Transformer กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหรือเปล่า พี่บอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยสิครับ